สวัสดีครับฮวงจุ้ย by ณรงค์วันนี้ จะมาบอกถึงคำทำนายของพื้นดวงชะตา ในเดือนพฤษภาคม 2568 ของคนที่เกิดในแต่ละปีนักษัตรทั้ง 12 ราศี ว่าพื้นดวงชะตาของแต่ละคนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านบวกหรือด้านลบอย่างไร เรื่องใดโดดเด่นและเรื่องใดต้องระมัดระวังแก้ไข คำทำนายนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ในเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนซินจี นักษัตรมะเส็งพลังไฟธาตุโลหะ ตามหลักโป้ยหยี่ซีเถียวโหราศาสตร์จีน พลังของปีเกื้อกูลและเป็นโชคลาภแก่พลังธาตุของเดือน ส่งผลทำให้เดือนนี้ มีพลังแห่งการต่อสู้แข่งขันสูงช่วงชิงโอกาสชิงไหวชิงพริบ ส่งผลดีต่อธุรกิจ ค้าส่งค้าปลีกสถานเสริมความงามสถานบันเทิงโรงแรมร้านอาหารตลอดถึงธุรกิจการท่องเที่ยว ในเดือนนี้คนที่เกิดในนักษัตรที่มีพลังธาตุสอดคล้อง กับเดือนมะเส็งจะได้รับผลดี และหากนักษัตรใด มีพื้นดวงขัดแย้งก็ต้องระวังผลเสียที่เข้ามากระทบเช่นกัน คนเกิดปีนักษัตรชวดปีหนูเป็นนักษัตรพลังธาตุน้ำเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเส็งพลังไฟธาตุโลหะ ส่งผลทำให้เดือนนี้คนปีชวดต้องกระตือรือร้นจึงจะโชคดีในด้านหน้าที่การงานและการเงิน อาจได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคนรอบข้าง และมีรายได้เสริม โดยเฉพาะคนปีชวดที่เกิดปีพ.ศ. 2527 และคนปีชวดที่เกิดปีพ.ศ. 2539 อยู่ในเกณฑ์ที่มีโชคลาภมีรายได้ดีมีงานพิเศษ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ส่วนคนที่เกิดปีชวดในรอบอื่นๆ เรื่องยุ่งยากในช่วงที่ผ่านมาจะคลี่คลายลง การงานการเงินคล่องตัวมากขึ้น มีโชคอยู่บ้างแต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินเมื่อมีเงินเข้ามามากควรเก็บออมไว้บ้าง ด้านการงานราบรื่นคล่องตัวดีอาจมีงานพิเศษ หากค้าขายยอดขายมากขึ้นมีโอกาสได้ขยายตลาด ด้านการเงินคล่องตัวมีโชคลาภ ด้านความรักเข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีชวด ให้สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำ เพื่อเสริมพลังธาตุประจำตัว จะช่วยเกื้อกูลทำให้คนปีชวดมีโอกาสและมีความโชคดีทั้งทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตรฉลูปีวัว พลังธาตุดิน เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเส็ง พลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือน ช่วยเสริมพลังธาตุประจำตัวคนปีฉลูแล้ว เดือนมะเส็งกับนักษัตร เป็นคู่มิตรกับคนปีฉลูด้วย ส่งผลให้เดือนนี้ คนปีฉลูได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดูแลงานสำคัญ หรือโปรโมทส่งเสริมงานให้ก้าวหน้า เพื่อนฝูงคนรอบข้างให้การสนับสนุน โดยเฉพาะคนปีฉลูที่เกิดปีพ.ศ. 2528 และพ.ศ. 2540 อยู่ในช่วงที่มีโชคในการทำงาน ได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีงานพิเศษ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ส่วนคนปีฉลูที่เกิดปีพ.ศ. 2516 มีเกณฑ์เจ็บป่วย และอาจมีความเครียดจากงาน ให้แบ่งเวลาให้ดี อย่าหักโหมทำงานหนัก ส่วนคนปีฉลูรอบอื่นๆ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ปัญหาที่สะสมจะได้รับการแก้ไขให้คลี่คลายลง แต่ต้องระวังเรื่องคำพูด และการเข้าใจผิดที่คิดไปเอง ด้านการงานคล่องตัวมีงานมากขึ้น มีโอกาสได้สร้างผลงาน หากค้าขายยอดขายดีขึ้น แต่ต้องดูแลลูกค้าและงานเอกสารให้ดี ด้านการเงินราบรื่นคล่องตัวดี ด้านความรักพูดคุยกันให้มากขึ้น ระวังการผิดใจกันจากเรื่องคนอื่น ด้านสุขภาพควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง อย่าหักโหมทำงานหนัก แนะนำให้คนปีฉลูสวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำเพื่อช่วยเพิ่มปรับสมดุล ช่วยเพิ่มพลังธาตุมีโชคลาภในพื้นดวงชะตาทำให้คนปีฉลูผ่อนคลายและมีความโชคดีด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตรขานปีเสือเป็นพลังธาตุไม้ เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเส็งพลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนลดทอนและขัดแย้งกับพลังธาตุของคนปีขานทำให้เดือนนี้คนปีขานมีปัญหาเรื่องงาน มีเรื่องยุ่งยากแก้ไขไม่จบ หรือเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ตลอดทั้งลูกน้องที่นำเรื่องเดือดร้อนมาให้ โดยเฉพาะคนปีขานที่เกิดพ.ศ. 2505 พ.ศ. 2517 ต้องดูแลงานให้ดี อย่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไป และต้องระวังการไปรับผิดแทนคนอื่น การตัดสินใจผิดพลาดในงาน ระวังเรื่องถูกหลอกถูกโกง ส่วนคนปีขานที่เกิดปีพ.ศ. 2553 พ.ศ.
2493 ระวังเรื่องอุบัติเหตุและการเจ็บป่วย ส่วนคนปีขานในรอบอายุที่เหลือ ต้องระวังอย่าออกหน้าแทนคนอื่น และการผิดใจกับคนรอบข้าง ในเดือนนี้คนปีขานต้องมีสติ และควรสงบปากสงบคำ ด้านการงาน รับภาระงานหนัก งานไม่เป็นไปตามแผน หากค้าขายต้องดูแลพนักงานและการบริการลูกค้าให้ดี ด้านการเงินระวังการใช้การจ่าย ด้านความรักควรพูดคุยกันด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์ ด้านสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีขาน สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำเพื่อช่วยเสริมพลังธาตุไม้ในพื้นดวงทำให้คนปีขานผ่านพ้นอุปสรรคเสริมพื้นดวงให้มีความราบรื่นมากขึ้น คนเกิดปีนักษัตรเถาะปีกระต่ายเป็นนักษัตรธาตุไม้ เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเส็งพลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนข่มและลดทอนพลังธาตุประจำตัวคนปีเถาะทำให้เดือนนี้คนปีเถาะมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายเข้ามา ในลักษณะอยู่เฉยๆก็มีเรื่องเดือดร้อน โดยจะเกิดปัญหามากในเรื่องการงาน ที่ต้องประสานงานหรือทำงานร่วมกับคนอื่น โดยเฉพาะคนปีเถาะที่เกิดปีพ.ศ. 2518 พ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2542 ต้องระวังปัญหาด้านการงาน ปัญหางานจะจุกจิกแก้ไม่จบ หรือมีปากเสียงขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ในเดือนนี้คนปีเถาะต้องอดทน คิดให้มากกว่าพูด และคนปีเถาะที่เกิดปีพ.ศ. 2494 และพ.ศ. 2553 ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุและการเจ็บป่วย ส่วนคนปีเถาะในรอบที่เหลือ ถือเป็นช่วงเดือนที่มีแต่เรื่องยุ่งยากวุ่นวาย มีคนนำความเดือดร้อนมาให้ คนปีเถาะจึงต้องสงบปากสงบคำ ทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ด้านการงานต้องอดทนและมีสติ เพราะงานที่ทำจะมีอุปสรรคปัญหาที่แก้ไม่จบ หากค้าขายต้องบริการลูกค้าและดูแลพนักงานให้ดี ด้านการเงินระวังการใช้การจ่าย และอาจถูกหลอกให้เสียทรัพย์ ด้านความรักควรพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดี เพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีเถาะสวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำเพื่อเสริมพลังธาตุไม้ ซึ่งเป็นธาตุประจำตัวคนปีเถาะจะทำให้มีผู้ช่วยเหลือและผ่านพ้นอุปสรรคในด้านการงานการเงินไปได้ คนที่เกิดนักษัตรมะโรงปีมังกร เป็นนักษัตรพลังธาตุดิน เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเส็ง พลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนเสริมและกระตุ้นพลังธาตุประจำตัวคนปีมะโรง ทำให้เดือนนี้คนปีมะโรงมีความกระตือรือร้นในการงาน ได้รับโอกาสและได้รับการส่งเสริมที่ดี ทางด้านการงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ ถึงแม้จะมีงานมาก แต่ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า โดยเฉพาะคนปีมะโรงที่เกิดปีพ.ศ. 2543 พ.ศ. 2531 มีโอกาสก้าวหน้าในตำแหน่งงาน ได้รับการโปรโมท มีงานเพิ่มมากขึ้น หรือมีงานพิเศษ และคนปีมะโรงที่เกิดปีพ.ศ. 2507 งานอาจมีปัญหาให้หงุดหงิด เพราะลูกน้องทำผิดพลาด คนปีมะโรงรอบนี้จึงต้องมีสติใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา และต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี ส่วนคนปีมะโรงรอบที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ต้องระวังอย่าเครียดหรือวิตกกังวลกับงานมากเกินไป ด้านการงานควรดูแลงานให้ดี ระวังข้อผิดพลาด หากค้าขายดูแลลูกค้ากับงานเอกสารให้ดี ด้านการเงินราบรื่นคล่องตัวขึ้น ด้านความรักควรพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพให้หาเวลาพักผ่อน อย่าหักโหมทำงานหนักจนเกินไป แนะนำคนปีมะโรง สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำ เพื่อช่วยปรับสมดุลและเสริมธาตุทำให้คนปีมะโรงมีความผ่อนคลาย และมีโอกาสที่ดีในด้านการงานและการเงินมากขึ้น คนเกิดปีนักษัตรมะเส็งปีงู เป็นนักษัตรพลังธาตุไฟ เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเส็ง พลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนเป็นโชคลาภของคนปีมะเส็ง และคนปีมะเส็งอยู่ในเดือนมะเส็ง เหมือนได้กลับสู่ถิ่นเก่าของตัวเอง ทำให้เดือนนี้คนปีมะเส็งมีความผ่อนคลายในด้านการงาน มีโชคทางด้านการเงิน มีงานพิเศษ มีผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงให้การส่งเสริมสนับสนุน อาจได้รับ connection ใหม่ๆ โดยเฉพาะคนปีมะเส็งที่เกิดปีพ.ศ. 2508 และพ.ศ. 2520 ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโชค โดดเด่นในด้านการงานและการเงิน อาจได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือน หรือมีลาภลอยลาภเสี่ยง ส่วนคนที่เกิดปีมะเส็งในรอบที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานก้าวหน้า การเงินคล่องตัว แต่ต้องระวังท่าทางหรือคำพูดที่แสดงออกมา เพราะปีนี้คนปีมะเส็งเกิดทับไทสวย และในเดือนมะเส็งด้วย คนปีมะเส็งทำอะไรต้องถ่อมตนให้สงบเสงี่ยม จึงจะโชคดี ด้านการงาน ราบรื่นคล่องตัวดี หรือมีงานพิเศษ หากค้าขาย ขายดีขึ้น แต่ควรบริการลูกค้าและดูแลพนักงานให้ดี ด้านการเงิน ราบรื่นคล่องตัวดี มีโชคลาภ ด้านความรัก เข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีมะเส็ง สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไฟ เพราะพลังธาตุไฟเป็นธาตุประจำตัว จะช่วยสร้างความโชคดี ทำให้คนปีมะเส็งมีหน้าที่การงานและการเงินที่ดียิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตรมะเมียปีม้า เป็นนักษัตรธาตุไฟ เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเส็ง พลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนเป็นโชคลาภและยังส่งเสริมคนปีมะเมียด้วย ส่งผลทำให้เดือนนี้ คนปีมะเมียมีโอกาสที่ดีด้านการงานและการเงิน มีความกระตือรือร้น ขยันขันแข็ง มีงานพิเศษหรือมีรายได้เสริม และได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนปีมะเมียที่เกิดปีพ.ศ. 2533 พ.ศ. 2521 และพ.ศ. 2509 ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ได้รับการโปรโมท มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง มีงานพิเศษ ส่วนคนปีมะเมียรอบที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานการเงินราบรื่น มีผู้ช่วยเหลือสนับสนุน แต่ต้องระวังอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น และระวังการใช้การจ่ายให้ดี หรืออาจถูกหลอกให้เสียทรัพย์ ด้านการงาน ราบรื่นคล่องตัวดี มีงานพิเศษ หากค้าขายยอดขายดีขึ้น ให้ดูแลพนักงานและบริการลูกค้าให้ดี ด้านการเงิน ราบรื่นคล่องตัวดี ด้านความรักเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ด้านสุขภาพไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีมะเมีย สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไม้ เพื่อเสริมพลังธาตุไฟของคนปีมะเมีย จะทำให้มีความโชคดีทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตรมะแมปีแพะเป็นพลังธาตุดิน เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเส็ง พลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนส่งเสริมและกระตุ้นพลังธาตุของคนปีมะแมทำให้เดือนนี้ คนปีมะแมมีโอกาสที่ดีในด้านการงาน มีความกระตือรือร้น มีงานพิเศษที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า โดยเฉพาะคนปีมะแมที่เกิดปีพ.ศ. 2534 ปีพ.ศ. 2522 และปีพ.ศ. 2510 จะมีความโดดเด่นในด้านการงาน มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ และผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การส่งเสริมสนับสนุนด้วย ในเดือนนี้คนปีมะแม รอบอายุที่เหลือพื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสได้เดินทางไกล หรือมีโชคลาภจากการเดินทาง คนปีมะแมต้องไม่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่น และอย่าดื่มหรือสังสรรค์จนขาดสติ ด้านการงานราบรื่นคล่องตัวดี มีงานพิเศษ หากค้าขายขายดีขึ้น ให้ดูแลงานด้านเอกสารให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดี มีโชคลาภ ด้านความรัก เข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีมะแม สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไฟ เพื่อช่วยเสริมพลังโชคลาภ ให้พื้นดวงชะตาคนปีมะแม มีความโชคดีในด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตรวอกปีลิง เป็นนักษัตรพลังธาตุโลหะ เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเสง พลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือน ลดทอนและกระตุ้นพลังธาตุของคนปีวอก และนักษัตรวอกกับเดือนมะเสงยังเป็นคู่หะต่อกัน ทำให้เดือนนี้คนปีวอกมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะมีปัญหาด้านการงานอยู่บ้าง และอยู่ไม่ติดที่ต้องเดินทางไปพบปะผู้คน ถึงแม้จะดูวุ่นวาย แต่สุดท้ายการงานและการเงินจะได้รับผลตอบแทนที่ดี โดยเฉพาะคนปีวอกที่เกิดปีพ.ศ. 2511 ปีพ.ศ. 2535 และปีพ.ศ. 2547 ในเดือนนี้พื้นดวงมีความโดดเด่น ด้านการงานและการเจรจาต่อรอง การเดินทางไปต่างถิ่น การแก้ไขปัญหาจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้การดูแลช่วยเหลือเป็นอย่างดี ส่วนคนปีวอกในรอบที่เหลือ ในเดือนนี้พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะคนปีวอกมีพลังคู่หะของปี แต่ต้องระวังอย่าออกหน้าแทนคนอื่น และต้องระวังเรื่องคำพูดอาจถูกหลอกได้ คนปีวอกยังมีเกณฑ์ตกผัว คือทำเสียหายเสียเอง ทำให้คนปีวอกจะทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบ อย่าเลินเล่อ ด้านการงาน ราบรื่นคล่องตัวดี หากค้าขายดูแลเอกสารและพนักงานให้ดี ด้านการเงิน ราบรื่นคล่องตัวดี อาจมีโชคลาภ ด้านความรัก เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี แต่ควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง อย่าโหมงานหนักมากเกินไป แนะนำคนปีวอก ใส่เสื้อผ้าสวมเครื่องประดับ โทนสีธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุกำเนิด จะช่วยเสริมธาตุดวงของคนปีวอก ให้มีผู้ช่วยเหลือ และได้โอกาสที่ดีทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตรละกาปีไก่ เป็นนักษัตรพลังธาตุโลหะ เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเสง พลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือน กระตุ้นพื้นดวงคนปีละกา และนักษัตรละกายังเป็นคู่มิตรกับเดือนมะเสงด้วย ทำให้เดือนนี้ คนปีละกามีความกระตือรือร้นขยันขันแข็งในด้านการงาน ได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ท้าทาย มีผู้ช่วยเหลือสนับสนุน และอาจมีรายได้จากงานพิเศษ โดยเฉพาะคนปีละกาที่เกิดปีพ.ศ. 2548 พ.ศ. 2536 และปีพ.ศ. 2512 มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้รับการโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีรายได้เสริม แต่คนปีละกาต้องแบ่งเวลาให้ดี อย่าหักโหมทำงานหนักจนลืมพักผ่อน ส่วนคนปีละกาในรอบที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานราบรื่น การเงินคล่องตัว แต่ต้องระวังการถูกหลอก และอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น รวมถึงอย่าให้คนอื่นมายืมยานพาหนะ หรือไปยืมยานพาหนะของคนอื่นมาใช้ ด้านการงานมีงานให้ทำมากขึ้น มีรายได้เสริม หากค้าขายยอดขายดีขึ้น ดูแลพนักงานและการบริการลูกค้าให้ดี ด้านการเงินราบรื่นคล่องตัวดี ด้านความรัก ควรพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพ ควรหาเวลาพักผ่อน อย่าหักโหมทำงานหนักเกินไป แนะนำให้คนปีละกา สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุดิน เพื่อเสริมพลังธาตุประจำตัวคนปีละกา จะช่วยเสริมพื้นดวงคนปีละกา มีความคล่องตัวทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนปีนักษัตรจอปีหมา เป็นนักษัตรพลังธาตุดิน เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเสง พลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือน เสริมพลังธาตุและเป็นโชคลาภของคนปีจอ ทำให้เดือนนี้ คนปีจอมีพื้นดวงทางด้านการงานและการเงินดีขึ้น มีงานที่ท้าทายความสามารถ ความตึงเครียดวุ่นวายที่ผ่านมาลดน้อยลง โดยเฉพาะคนปีจอที่เกิดปีพ.ศ. 2525 พ.ศ.
2537 และพ.ศ. 2549 ด้านการงานมีโอกาสที่ดี ได้แสดงฝีมือ หรือได้รับการโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีงานพิเศษมีรายได้เสริม ส่วนคนปีจอในรอบที่เหลือ พื้นดวงผ่อนคลายลง ปัญหาที่สะสมมาได้รับการแก้ไข แต่เดือนนี้คนปีจอระวังถูกหลอกลวง จะทำอะไรต้องรอบคอบ เรื่องงานด้านเอกสารต้องดูแลให้ดี ด้านการงานราบรื่นคล่องตัวดี หากค้าขายควรดูแลงานด้านเอกสารและการบริการลูกค้าให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดีขึ้น ด้านความรักราบรื่นดี ด้านสุขภาพไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีจอสวมเสื้อผ้าใส่เครื่องประดับโทนสีธาตุน้ำเพื่อเสริมพลังธาตุและปรับสมดุลให้คนปีจอมีความโชคดีและทำให้การงานการเงินมีความราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น คนเกิดปีนักษัตรกุลปีหมูเป็นนักษัตรพลังธาตุน้ำเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเสงพลังไฟธาตุโลหะ พื้นดวงของคนปีกุลในเดือนนี้ พลังธาตุของเดือนปะทะและขัดแย้งกับคนปีกุล และเดือนมะเสงยังเป็นนักษัตรคู่ปะทะชงกับคนปีกุลด้วยทำให้เดือนนี้คนปีกุลมีเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายเข้ามาหลายทาง ทั้งทางด้านการงานและการเงิน รวมไปถึงคนรอบข้างที่อาจนำเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายมาให้ โดยเฉพาะคนปีกุลที่เกิดปีพ.ศ. 2526 ปีพ.ศ. 2514 ในเดือนนี้ต้องสงบนิ่งให้มาก จะคิดจะทำอะไรต้องไต่ตองให้ดี และควรทำงานไปตามหน้าที่ อย่าเข้าไปยุ่งกับงานของคนอื่น ส่วนคนปีกุลที่เกิดปีพ.ศ. 2502 และปีพ.ศ. 2562 ให้ดูแลสุขภาพให้ดี มีเกณฑ์เจ็บป่วย และมีเกณฑ์เรื่องของอุบัติเหตุ ส่วนคนปีกุลในรอบที่เหลือ พื้นดวงไม่ค่อยดี ในเดือนนี้จะทำอะไรให้มีสติ อย่าประมาท ระวังคำพูด และไม่ควรลงทุน และอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ในเดือนนี้ คนปีกุลปะทะชงกับปีและเดือน พื้นดวงค่อนข้างเปราะบาง เพราะฉะนั้นคนปีกุลจะทำอะไรต้องรอบคอบ สงบปากสงบคำ อ่อนน้อมถ่อมตน ทำใจให้ว่าง ปล่อยวางให้เยอะ และควรไปทำพิธีไหว้เทพไท้ส่วย เพื่อสะเดาะเคราะห์และฝากดวงชะตา ด้านการงานอาจมีปัญหาติดขัด หรือต้องรับผิดชอบแทนคนอื่น หากค้าขายต้องบริการลูกค้าให้ดี และดูแลงานด้านเอกสารให้ดี ด้านการเงิน ระวังการใช้การจ่าย ด้านความรัก ควรพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพ ดูแลสุขภาพให้ดี เพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีกุล สวมเสื้อผ้าใส่เครื่องประดับ โทนสีธาตุน้ำ เพราะพลังธาตุน้ำจะช่วยเสริมพลังธาตุประจำตัวคนปีกุล ทำให้คนปีกุลรอดพ้นอุปสรรค มีผู้ช่วยเหลือ และทำให้การงานการเงินราบรื่นขึ้น เดือนพฤษภาคม 2568 ตามหลักโป้ยหยี่ซีเถียวโหราศาสตร์จีน คือเดือนซินจี เป็นเดือนมะเส็ง พลังไฟ ราศีบนเป็นธาตุโลหะ ส่วนปีนี้เป็นปีอิกจี ปีนักษัตรมะเส็ง พลังไฟ ราศีบนเป็นพลังไม้ พลังธาตุของเดือนและปีส่งเสริมกัน ทำให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีนักษัตรที่สอดคล้อง จะได้รับผลดีและควรรีบคว้าโอกาสที่ดีนี้ไว้ ส่วนคนที่เกิดในปีนักษัตรขัดแย้ง อาจจะได้รับผลเสียตามคำทำนาย จึงไม่ควรประมาท พยายามหาทางป้องกันเหตุร้าย ที่จะเกิดขึ้นไว้ตั้งแต่เบื้องต้น สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ